No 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 ไม่เอา
ตาแรกตาแรก
จับให้ดูเดี๋ยวจับให้ดู
แอมจะดู
ตอนนี้เราอยู่ไหนลูก นี่
คาปูชิโน่อาซาซิโน่
เอานี่ไหมล่ะ
มันมีรูปไหมจะจำสีมัน
คาปูชิน่า
อ้าว
ไม่ได้
อัสซาซิน่า
จับนี่ตัวเองจับดูเองเลยลูก
กลัวโมมันมีมด
ไม่มีโมดหรอก
นี่ เนี่ยไม่มี
ตอนนี้อยู่ลพบุรีนะครับ คาเฟ่มาแวะระบายสีก่อน
คาปูชิโน่อาซาซิโน่
อ้าวจะระบายอะไร
คาปูชิโน่อาซาซิโน่
ยังเลือกไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้เพราะกลัวมด
ตอนนี้เราอยู่ที่ Beone cafe ครับ โห มีทำลูกปัดด้วย มีระบายสีด้วย แชมป์อยากทำอะไร สร้อยข้อมือสร้อยคอก็มี จะระบายสีอย่างเดียวใช่ไหม นี่พี่แชมป์จะระบายสีนี้เดี๋ยวเราไปสั่งน้ำกัน เชอเชอได้อันไหนลูก
เธอดู
เชอหาอยู่เหรอ แต่พอเราระบายเสร็จเราต้องเอามาเก็บให้เขาด้วยนะ
เชอบาลาลีน่าคาปูชิน่า
ดูนี่นี่น่ารักนะ
อันนี้คือตัวอย่างที่เขาไม่เอากลับใช่ไหม เขาวางไว้นี่เลย ป้าเชอ จะระบายสีกัน เอสีฟ้าแชมป์ทำเลย พ่อถือให้แชมป์บีบอ่ะ อ่ะแชมป์บีบ บีบมาเลยลูก
ฟ้าผสมขาว
เขียว
อ่ะเขียว
เข้ม
เราไม่เอาให้เชอแชมเอาเอง
เข้มอ่อนก็ได้
หยิบให้หน่อย
อ่ะเชอถือ
หยิบเองเลย ห่าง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 
ห่างๆกันลูก
แล้ว
ไม่ฉันจะผสม
ห่างๆกัน
ไม่เอาค่อยผสมตรงกลางไง
ห่างๆกัน
เราบีบไว้ก่อน โอเค เอาสีอะไรอีก
เหลืองไหม
พี่แชมป์เหลือง ดำ
เหลืองไหมเธอ
เหลืองต้องใช้ เพราะต้องเอาไปผสมกัน
ชมพู
ชมพูต้องเอาแดงไปผสมกับขาว
อัน
มันจะเลอะ
งั้นเอาขาว
โอเค บีบ แชมป์แชมป์ต้องเอาเขียวด้วยกระแดง เอาไปแม่สีห้าอันเลย
พ่อ
นี่ไงเขียวกระแดง
แป๊บนึง
เชอขาดน้ำเงินแม่ตัก
ไม่เชื่อเชื่อเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกถาดหนึ่งลูก เขาเป็นคนละสองถาดทีเดียวลูก
โอเคคนละสองถาด
เชื่อเอาประมาณนี้
โอเค ต่อไปแชมป์มาหยิบผู้กันครับ
เอาสีดำ
ได้มาสิ
แป๊บนึงให้พี่เจม
สีดำ
จะเลอะไหมเนี่ย
เก็บก่อน
อาจารย์
ระวัง
สีดำไว้
ช่วยแยก
ระวัง
ไหนอะ
จานได้ไหม
นี่นี่นี่คนละแยกจานเลยลูก
อ่าแยกจาน
ไม่เอาแล้ว
อาจารย์ช่วยแยกจานได้ไหม
เอาแค่นี้สีดำไปเยอะ
ได้
อันหนึ่งผสม
ได้ พี่แชมป์เอาจานเปล่าใบหนึ่ง
เชอเชอสีเหลืองต่อ
โอเค พี่แชมป์หยิบผู้กันลูก
ไม่เอาเอาแค่นี้ก็จะ
เลอะหมด
เอามาสองอันผู้กัน
แม่ก็ทำหรอ
ให้เธอนี่แหละเธอต้องใช้ลูก
ไม่เชื่อไม่เอา
เอาอันเล็กกับอันใหญ่
โอเค
แล้ว
พาน้องเชอไปโต๊ะกัน
ผู้กันเธอเดี๋ยวแม่หาให้
อ่ะพี่แชมป์ถือเอง พาไปโต๊ะสิ
เอาพี่แชมพา
ตัวไหน
สีชมพู
พี่แชมไป
พาน้องเชอ ผู้กันให้ถือ
จะไม่เอาสาม
ไปเดิน
รอบนี้เลอะแน่นอน เอาเป็น
ปีเลย เชิญนั่งข้างกับพี่แชมป์ วางจานก่อน วางจานก่อน เชิญนั่งกับพี่แชมป์
เธอจะเอาแดงกับขาวมาผสมก่อน
ถ้ากดเอาออก
ได้พ่อทำให้ โอเค ลุยจ้ะ
อ่ามันแข็งอ่ะ
แข็ง
แช่เหรอ
จุ่มน้ำก่อน
พี่แชมไปส่ง
เติมน้ำไว้
มันแข็งอยู่
ลุยครับ
ได้แล้วลูก เธอออกเธอมา
ลุยครับ
ยกมาทั้งหมดเลยพอเลยลูกทำแม่พี่ก่อน
น้ำเราไปเอาเองปะ
ก็จะก็ถอดรองเท้าด้วยนะ
อ๋อถอดเลยลูกตอนนี้เราอยู่ลพ
คันก็คัน
บุร
โอ๊ยี
มาระบายส
ดีไม่ไปนครนายกีน้ำป่าไหลหลาก
น้ำปลาไหลหลาก เอาระบายสีเสร็จแล้วจะพาคุณยายไปวัด มาเที่ยวห้าวันถ่ายสองคลิป เท่มาก มาสองวันถ่ายตั้งสองคลิป ไหนพี่แชมป์เอาสีอะไรมาบ้าง
มีแต่ศึกษาส่วนมากจะเป็นการศึกษา
แดงเหลืองขาว นี่ของน้องเชอตอนนี้น้องเชอไม่สนใจ
สีอะไรผสมได้สีเขียวอ่ะ
น้องเชอดูสาวอยู่ตอนนี้
สีอะไรผสมได้สีเขียวอ่ะ
น้องเชอดูดูสาว
เรียบร้อยค่ะลูก
อ้าวลุยครับลูกระบาย
แม่สี ใช่ไหมเลย
อ่าอารมณ์ศิลปะเริ่ม
ไม่เป็นไรแล้วเขาเราค่อย เออเราไม่เอาสีดำมา
ใช่
เธอใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะเอามือขึ้นมาจับขึ้นมาได้เธอ
เอาไปใกล้ๆก็ได้นะ
มันออกอ่ะ
ไม่เป็นไรนิดเดียว เป็นต้องเอาน้ำออกให้หมด
เจ็บ
โอเค
เนาะ
ว้า
อะไร
เป็ด
ใช่
เป็ดห่าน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 
ห่าน ห่านห่านแล้วเนี่ย
โอ้ยลูกสาวพ่อเหงื่อหยด อือหือ
เครียดเครียดเครียดแอปเปิล
เชิญ
เครียด
แต่โอเค
ตอนแรกพ่อนึกว่าจะเอาพวกถุงถุงถุงพวกทาราเลทาราลานะไม่
เก่งมาก
ไม่
เอาเจ้าหญิงก็ไม่เอา
ฉัน
เอาแต่ของกินเฉย
ฉันระบายแต่โอ๊ย ยุง
แมลงลูกแมลง
พัดลมเขาหันไปทางนู้นบอกเขาไม่ได้มีทางนู้น
อะไรตัก
พัดลมเขามาเกาะเขาหันไปทางนู้นกันหมดเลย
ฮะ
พัดลม
อืม
ขอเขา
นู่นพัดลม
เข้ามาก่อน
ไม่มีลมเลย
ของเขาเรามาทีหลังไง อ้าวระบายระบายระบาย เรา
เชอเชอขยับเข้าใกล้ๆตัวหน่อยก็ได้ลูกเชอได้ไม่ต้องเดี๋ยวกลัวจะตก
ทริปนี้เราดู เราหาที่เที่ยวจากไหนลูก Google Map ครับทางทริป
มดอ่ะครับให้
แม่นี้
บรรยากาศดีมาก
หน่อย
อันนี้
เลย
อันนี้เชียวยาวลงมาเลย
ทำมดให้หน่อยกลัว
เก่งมากสวย
มาก้านมันก็สีเขียวก็ถูกแล้ว
คนหนึ่งก็กลัวมด
เอาเชียวลืมทาสีแดงอีกอันนี้
อ้าวไป
แล้วจะจะสีชม
ถ้าแม่เป็นแชมป์แม่จะจับขึ้นมาระบาย
สีนี้ก็มี
โกโก้อ๋อหลอดเหรอ
อืม
ไม่เป็นไร กินได้เหมือนกันแหละ นี่พ่อสั่งโกโก้
มันจะดูดขึ้นเหรอ
เทชชู่มาแล้ว
เอาไปเลย อาทิชู่
เพราะว่า ขอเช็ดชูเอา
เอาไป โอ้ย เกือบหกแล้ว
ไม่เอานะครั้งนี้ฉันจะผสมสีแหละ
ไปเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
เหมือนกันครับแม่เหมือนกัน
นี่ไงถ้วยผสมสี
ของพ่อเป็นโกโก้แม่
เอานะ
ใช่ค่ะ
โชว์กล้องสิ ของแม่ชาไทย
ไม่ต้องนอนกัน
โอ้ย
ส่วนของเด็กอะไรครับ
น้ำแดง
โซดาเหมือนกันทั้งคู่
ก็เอาจริงนะฉันจะผสมสีแล้ว
เข้มข้นให้แม่กินเลย
เจ้มจน
มันนอนไม่หลับ
อย่าไปกลัวกลับบ้านแล้ว
ชิมดิ
เอาก่อน
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ลงมาก็ได้
แม่ชมพูสวยอ่ะ
สวยอ่ะใช่ไหม
บีบพี่หน่อย
เขาไม่ได้ชื่อแชมเปญนะเขาชื่อแชมพู
ป้าชื่อจังแบ็คโฮ
แม่ตักคือตัก อะไรนะตักกะแตน
ตั๊กแตนโยงโยง
มั่วแล้ว
มั่วแล้ว เดี๋ยวมารอดูผลงานที่จบจะเป็นยังไง
ถอดรองเท้านะ
ถอดซีลูก
ถอนเลยลูก เอาถาดเอาไปวางไว้ตรงนู้น
พ่อยุงมันมากัดเยอะกว่านี้
เราทำคาเฟ่กันไป ถามเพื่อนๆใน YouTube สิทำคาเฟ่จะมีใครมาเล่นกับแชมเปญไหม มีไหม อ่าไประบายเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันสิ
กลายเป็นสีครีม
อันนี้อันนี้อัปเดตผลงานครับ
ของแค่เป็นสี
อัปเดตผลงานโอเคเดี๋ยวผลงานเสร็จเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง เจอนะครับไหนเชิญโชว์ผลงานหน่อย
กลัวมันเลย
คราวหน้ามาอีกไหม
มาอีก
เชอบอกให้พ่อพามาใหม่ที่ไหนนะลพบุรีใช่ไหม
แมวละ
โอเค อันนี้ของพี่แชมป์ครับ
แล้วมาจะนั่งห้องแอร์
จะเอาไปโชว์
มาเอาน้องเชอปิดคลิปให้พ่อหน่อยพี่เปนยังไม่เสร็จ bye bye สวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเร็วน้องเชอ น้องเชอ
เธอสวัสดีค่ะสิลูก
ตัวมด สวัสดีค่ะไม่ใช่มด
ไม่ใช่มด สี ล้างไม่ล้างออก
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
แก่ล้าง